ครับ สวัสดีครับทุกทุกคนครับ ตื่นมาเติมถ่านครับ กบลูกเป็ดใช้เตาถ่านครับ ต้องคอยเติมตลอดครับ อยู่นา แบบนี้ก็ประหยัดดีครับ สิเอายากแต่มื้อแรกครับ เพราะว่ามันตื่นไฟ มื้อสองมื้อสามมันก็แล่นเข้าหาไฟเอง ให้ความอบอุ่นมัน มื้อสองมื้อสามบ่ค่อยได้เติมปานใดครับ แต่มื้อแรกต้องเติมไฟมากมาก เพราะว่ามันบ่ค่อยอยู่ใกล้ไฟครับ เป็ดครับ นี่ก็มื้อที่สามแล้วครับ มันสิหนาวช่วงตีสาม ตีสี่ ตีห้านี่ล่ะครับ อากาศสิเย็น เวลานี้เราต้องดูแลให้ความอบอุ่นเขา นี่ครับวิธีกบลูกเป็ดแบบเตาถ่านครับ เป็ดหกร้อยตัวครับ ช่วงตีห้าเขาจะตื่น แล่น สงสัยจะหิวนะ รวมรวมแล้วก็บ่มีตายเด้อครับ มื้อที่สอง มื้อที่สาม มื้อแรกก็มีตายแหน่ครับ เพราะว่าผมให้ไฟบ่พอ ให้ไฟบ่กระจายปานใด เพิ่งหัดเลี้ยงครับ แต่บัดนี้ก็เริ่มจะเข้าใจเขาแล้วครับ เขาก็เริ่มจะเข้าใจสภาพอากาศและพื้นที่ เขาก็จะปรับตัวไปของเขาเอง น้ำนี่ตอนกลางคืนพยายามอย่าให้นะครับ เพราะว่าเขามักกินแล้วมันจะ แบบจั่งใดล่ะ มัน ขนมันจะเปียกครับ เราต้องค่อยค่อยให้ทีละถังเอา ทีละจุด ให้เยอะบ่ได้ครับ
มันเล่นยาก
มันคือนิสัยของเขา เขาชอบเล่นน้ำเนาะครับ ธรรมชาติของเขา ผมก็ใช้เตาถ่านสามเตาครับ <coughs> ในการกกลูกเป็ด หกร้อยตัว แต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณห้าร้อย ประมาณห้าร้อยหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละครับ เพราะว่ามื้อแรกตายไปเยอะอยู่ครับ คนส่งลูกเป็ดเขามาส่งค่ำ ทีนี้ มาลงถึงนานี่ก็น่าจะทุ่มครับ แล้วเอาเขาบ่ทันครับ เทิงฝนก็ตก เขาก็เริ่มตายไปทีละตัวสองตัว นับเป็นวินาทีได้เลยล่ะครับ เรียงกันตายน่ะครับ แต่พอแต่เข้ามื้อที่สองก็คือเริ่มคุมได้แล้วครับ เขาเริ่มปรับสภาพอากาศได้แล้ว มามื้อแรกเขาจะบ่กินน้ำบ่กินข้าว เขา นี่ก็ให้น้ำวิตามินครับ ไบโอ ไบโอ บีสิบสองครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับ ฟาร์มมีฟาร์มครับ ขอบคุณครับ